สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสรุปแถลงผลพิสูจน์หลักฐานคดีแตงโมบ่งชี้เป็นฆาตกรรมหรือไม่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมกระทรวงยุติธรรมแถลงผลพิสูจน์หลักฐานผ้าสีขาวคดีแตงโมโดยว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษได้ตรวจสอบหกประเด็นจากการส่งหลักฐานให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์และกรมธรณีวิทยาพบว่าคราบเลือดตรงกับพันธุกรรมของชาติพันธุ์ยูโรเลียนอินเดียนยืนยันว่าเป็นคราบเลือดแต่ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ของน้องแตงโมผ้าดังกล่าวไม่ใช่ผ้าผืนเดียวกับแตงโมร่องรอยถูกกรีดไม่ปรากฏเส้นผมยืนยันว่าเป็นผู้ชายชาติพันธุ์ยูโรเลียนอินเดียนดินไม่ใช่ดินทรายที่ตรงกับในแม่น้ำเจ้าพระยาไม่พบรอยขาดที่ผ้าเหมือนในผ้าของแตงโมโดยพบว่าภาพแรกที่ถ่ายไม่มีสีขุ่นมัวแต่เมื่อเปิดออกมามีความขุ่นเหมือนแช่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงการกระทำของกลุ่มคนดังกล่าวทำให้เกิดความเสียหายการสืบสวนมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นจำนวนมากใครส่งอะไรมาต้องพิจารณาว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่ถ้าทำหลักฐานเท็จขึ้นมายืนยันว่าจะไม่ปล่อยดำเนินคดีทุกรายเพราะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อการสอบสวนคดีกรรมาธิการก็ถือเป็นผู้เสียหายควรไปร้องทุกข์กับผู้ที่ทำให้เกิดความเสียหายด้วยพันตำรวจโทพยาวทองเสนรองอธิบดีเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบไม่พบหลักฐานว่าเป็นฆาตกรรมโดยเลือดที่ผ้าไม่ใช่ของแตงโมและผมที่พบก็ไม่ใช่ของคุณแตงโมรวมทั้งแร่ธาตุที่ติดมากับผ้าก็ไม่ใช่แร่ธาตุที่ตรงกับแม่น้ำเจ้าพระยาสิ่งที่นายอัจฉริยะมาร้องนั้นเป็นลักษณะคำร้องที่เลื่อนลอยไม่มีพยานหลักฐานไม่มีสิ่งที่เชื่อว่าและคิดเอาเองว่าเป็นอย่างนั้นสิ่งที่ร้องจะเป็นเรื่องที่ดิสเครดิตเจ้าพนักงานสอบสวนเป็นสิ่งที่ไม่เห็นด้วยแต่ไม่มีพยานหลักฐานมายืนยันใดๆประเด็นลักษณะดังกล่าวจะทำให้การสอบสวนเกิดปัญหาเพราะไม่มีหลักฐานมายืนยันโดยเฉพาะการมาร้องทุกบุคคลว่าเป็นฆาตกรรมถือเป็นการหมิ่นประมาทกล่าวหาให้รับความเสียหายสามารถใช้สิทธิทางกฎหมายได้พันตำรวจโทวรนันท์ศรีลามผู้อำนวยการกองบริหารคดีพิเศษโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษกล่าวว่าคราบโลหิตเป็นเพศชายและพบเส้นผมที่ตกอยู่ในผ้าสารพันธุกรรมเข้ากันได้กับเลือดที่อยู่ในผ้าโดยเลือดที่พบไม่ใช่ชาวเอเชียโดยตรงเศษผงเศษโคลนไม่ตรงกับที่ได้ตรวจพิสูจน์โดยเมื่อดูจากหลักฐานทั้งหมดไม่พบหลักฐานที่ชี้ไปในทางฆาตกรรม ดี เอส ไอ ได้ตรวจสอบหลักฐานทุกอย่างไม่ใช่ข้อคิดเห็นแต่มีบุคคลบางกลุ่มที่พยายามสร้างพยานหลักฐานขึ้นเช่นกรณีนี้ผ้าถูกส่งมาจากต่างประเทศเมื่อตรวจสอบชื่อผู้รับก็พบว่าไม่มีในทะเบียนราษฎร์เปิดห่อผ้ามาพบว่าใกล้เคียงกับของคุณแตงโมแต่มีสิ่งปะปนพบว่าพยายามสร้างคราบเลือดและโรยดินโคลนสำหรับกลุ่มบุคคลที่พยายามเบี่ยงเบนข้อเท็จจริงมีความผิดตามกฎหมายอยู่ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสได้แต่ต้องมีที่มาที่ไปไม่ใช่หลักฐานเลื่อนลอยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ